อ่ะวันนี้นะครับ ผู้จัดการแอดจะทำ ไก่อบปี๊บให้กินนะครับ
มัดมัดให้มันติดกระเป๋าให้ไม้ไม่ให้มันรูดลงนะ
มันทำไมอ่ะ
มันไม่ให้ร่วงเอง
กันดิ้น กันมันดิ้น มัด
มึงวางไว้ตรงนู้นนู่น นู้นวางตรงนู้น
มีไหม มีไหม
หลังไม้เออนั่นก็ได้
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำปลาร้าหมักหน่อยไหม
เออตั้งไว้
แล้วมากินขนมกันยังมากินขนมกันยังกินขนมกันยัง
ขนมอ่ะ เอ๊ะมีซาลาเปา
กระเป๋ากินไหมลูกกระเป๋าอ่ะ
หลวด
กระเป๋าอันนี้เอาหยิบไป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 
ไปแล้ว
นี่มึงทำอะไรเนี่ย
ผมถ่ายคลิป ผมอัดคลิปวิดีโอไว้ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดู
เป็นที่ระลึกเป็นที่
เป็นที่เป็นที่ระทึก ผู้จัดการนะครับผู้จัดการเตียงง่วนกีมาทำไก่อบกะละมังให้กิน
เขาเป็นข่าวไปได้รถ
ฮะ
เขาเย่าจะเตียวเจียเป็นไอ้หลีเกี่ยวหวด
แต่แอดบอกว่าลูกคนจีนก็เชื่อนะ
ดูนะครับดูดูดูสายตาสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่ผู้จัดการแอดคนเดียวครับรอกินไก่อันนี้อันนี้คนรอกินไก่นะครับคนรอกินไก่
พวกกินไก่อะพวกกินไก่อะ
เอามัดเสร็จอย่างนั้นรอแล้วเนี่ย
มีดอยู่ไหนวะเอามีดมา
หนามีดทั้งหลังอะ
กูก็แกล้งทำมุกไปเป็นงั้นแหละ กูแล้วจะลงยังไงวะเนี่ย
ธรรมดาไหนเล่า ไปหมู่บ้านไหนเวลาไปขายแล้วไก่ก็ตายกันทั้งหมู่บ้าน
เอาลงมาวัดดู
ดินอะไรก็ ตักไก่
ไม่ใช่ว่ามันเป็นหลุม
ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้
สูตรไก่ด้วย
ไม่หรอกไม้มันยาว
แต่แต่ฝาถังมันต้องอยู่
ยัด
หน่อย
ลอก
ดูเหมือนพวกมึงลุ้นกับกูจังเลย
ต้องเอาดินลงไปหน่อย
กินแล้วมั้งขอเนี่ยแอดขอเนี่ย
ทุกเรื่องอ่ะมึงเก่งทุกเรื่องกูไม่เคยสำเร็จสักเรื่องอ่ะ
ที่จะดีกันนะ
แดกได้ก็แดก แล้วนะ
เอา
กูร้อนแล้วนะ
อ่ะนี่กบดินแล้วครับกบดิน กบดินแล้วนะครับ
พี่แอดเหมือนเหมือนชำนาญเนาะ ไปหมู่บ้านไหนก็ล่อไก่ก็หมดเป็นราว อย่างนี้อย่างนี้ถ้าคนทำกินบ่อยๆอย่างนี้แต่ก็ไปไปเวลาไปขายรถขายอะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็เอาไก่เกิดมาทำให้กินอ่ะ ซื้อไม่ซื้อไม่รู้ล่อไก่ก่อนละ
รถกลางมือ กลางมือรถ
กูถ่ายคลิปอยู่
ขายเลยเนาะ
สายตัวเองแต่กระจาย
ถ้าจะมา
น่าเกลียดเนาะ
ถ้าทำไมต้องทำให้มันแดกยากแดกเย็นอย่างนี้
ทำไมอ้วนน่าเกลียดเนาะ
โอ้ยอยู่เฉยได้ไหมเนี่ย
รสชาติ
โอ้มึงปิ้งบนเตาถ่านเลยนะมองอันนี้ก็เห็นก็ไม่เห็น
ไปละพี่แอดกู พี่แอดพี่แอดไปเอาฟางแล้วครับ
ฮะ
อ่านี่แอด
จะรู้ไหมว่าสุกไม่สุก
ฟางไปไหน
พี่โก้บอกสามหอบอะ
ฮะตะโก้
ทำไมฮะ
แล้วเราจะรู้ไงว่ามันสุกไม่สุก
อ๋อถ้าเป็นกระมังนี่
ก่อนก่อนจะสุกเนี่ยมันต้องพฤหัสก่อน
ไปแล้วเราจะรู้ไงว่ามันสุกไม่สุก
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ยังไม่เชื่ออีกยังไม่เชื่ออีกมันต้องพฤหัสก่อน
ถ้าเป็นปี๊บอะฟางสามหอบเต็มเต็มสุก แต่ว่าถ้าเป็นกระมังนี่ผมมารับประกัน
ขมังนี่อาจจะสอง
มันหวานนะหนูว่ามันบาง
เอาพอจุดจุดไอ้รถไปจุดร้อนชิบ
เดี๋ยวหรือนี่ก็ได้เฮีย
มันนะเนี่ย
เฮีย
อันตรายหรือเปล่าละลายไหม
ไม่ละลาย
ไม่เปล่า
ไม่ละลาย แต่ถ้าเป็นปี๊บนะกระสอบใบเดียว
เพราะปี๊บมันทำไมรู้ไหมปี๊บมันจะอบอากาศไม่ออกเลย ส่วนกระมังนี่มันเหมือนกับแม่อลูมิเนียมมันจะเข้ามันจะใช่หรือเนี่ย
อ่ะจุดแล้วนะครับ
จริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้กินไม่ได้
ทำไมไม่เอาส
ร้อนชิบหาย
ร้อนชิบหาย
ไม่พอนะฟางขนาดนี้ไม่พอ
พอไหม
ไม่พอ
ขอทัศนคตินะครับ
ก็ต้องทยอยใส่บ้าง
ก็
เวลาเวลาเวลาแอดทำโก้วิจารณ์เวลาโก้ทำแอดวิจารณ์
คือผมไม่อยากจะวิจารณ์ครับ เพราะผมเบื่อไอ้พวกราคาคุยอะครับ ผมก็เลยไม่วิจารณ์เดี๋ยวให้มันเห็นผลมันเองครับ ครับ ที่มันวิจารณ์ผมมาผมไม่ถือ เพราะผมทำผลงานให้เห็นไง
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู
เจ้าไหนครับเจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าไหนจะแดกอะไรขายเป็ดพะโล้เขียนว่าเป็ด
โอ้ นางสารเนาะ
ขึ้นไปตัวละร้อยติดกับปตทเลยแล้ว
นางสารผู้จัดการที่ไหน
เลยขับไปไปอยู่คนเดียวมีร้านเดียวแหละ ก่อนที่จะเข้านครปฐมเลยอยู่ซ้ายมือถ้ามาสระบุรีนะ อีกร้อยได้เจ็ดแปดโลนครปฐม
อ่ะดูนะครับ วันนี้ ดูนะครับ ตอนนี้จะเปิดแล้ว
ซื้อมาไหร่รู้ไหมก็ซื้อมาก่อนที่ว่าจะเป็นโควิด
เอาเอาทุกคนคอยดูทุกคนคอยดูเร็ว
บอกแล้วครับเอ๋
เอาทุกคนคอยดูเร็ว
โดนบัง
มันจะเป็นยังไงเอา
แทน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 
พี่โก้พี่โก้มาวิจารณ์ได้เร็ว
ต้องเอาต้องเอาน้ำราดไหม และอีหม้ออันนี้ใครจะเป็นคนขัดเนี่ย รั่วหม้อรั่วหม้อ ถ้าหม้อไม่มีรูนี่นะ
ติดตังค์ตัง
มาเผาเผา
ตังแทนแทนตังอ่ะ
น้ำ
แม่ติดโก้ถึงก็ลุกมาดูเลย
เอ็ด ผมว่าพี่โก้ด่านยันสโมสรมามั้ง
จะเปิดมาขายหายไหม
ขอทัศนคติพี่โก้นะครับ
ให้เมื่อคืนบอลแมนยูชนะไหมที่เตะ
ราคาคุยมันก็คือราคาคุยครับ
ยังครับยังครับ
เอาง่ายๆครับหญ้ายังสดอยู่เลยครับน่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
คุยมาแม่งแต่ร้อยเอ็ด
เอาแล้ว
หม้อไม่ไหม้เลยอะ
ไอโอนี่จะไปว่ากัน
วันที่วันที่ตีสองวันที่ยี่สิบหกอ่ะ
ฟางน้อย ฟางน้อย
มันจะสุกไหมเนี่ย
ไม่น่า
เอาแล้วครับเริ่มครับ
แทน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 แท
แทนแทนแทน
แล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเป็นไงครับเป็นไงครับ
มันเยอะมันสุกที่ไหนแล้ว
เดี๋ยวบอกใหม่อะไรเนี่ย
ไม่อะไรแล้วปิ๊บยังไม่ไหม้เลยอะ
เออเอามาใหม่
อ้าวสรุปว่าไม่สุกนะครับ
ฟางอีกสาม
ก็บอกแล้วแต่แอดแอบดูทีแรกยังขาวจั๊วอยู่นะ
บอกแล้ว ราคาคุยอะมันคุยมาตั้งแต่ร้อยเอ็ดแล้ว วันนี้มันก็ไม่ได้มันราคาคุยมันเยอะมันสู้ปลาทับทิมกูไม่ได้
อ้าวพี่แอดว่าไงพี่แอด ปล่อยมันนะปล่อยมันนะ
ทำดีเสมอตัวทำชั่วเสมอตีน
ขอรับมาได้เกียรติ
มึงเอาถ่านพ่อมา
โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ยพี่แอด
ยามารักกิจศพ
ของโควิด
ไก่ไก่อบใบข่อยนะครับ อือหือ อือหืออันนี้น่าจะไหม
เมื่อกี้ก็ได้ตะโกกนะ มาปิ้งอย่างนี้นะพอเราลอก หนังมันออกนะ
มาเดี๋ยวมาดูกัน
จำไว้ พอไฟดับแล้วสักสิบนาทีค่อยเอาออก
ให้มันละอุใช่ไหม
อย่าให้ต้องสอนทุกเม็ด
แต่กูสง
อะไรอ่ะ
แต่กูสงสารคนไปหาไอ้ใบไม้มันจะไปลมตายตั้งแต่แย่เลย
เดี๋ยวไหม
มึงไปให้เขาตักมาแล้วก็บอกไก่ตัวเดียวนะมึงล่อหมดทั้งมึงล่อหมดทั้งไร่อะ
วันนี้เก็บควันเก็บไม่ดี
เออจริงๆนะไก่ไก่ตัวเดียวทำไมมึงเอาให้เขาเอาใบไปเยอะขนาดเนี้ย
เฮียรู้ไหมฟาร์มประโยชน์
มึงเอาบ้านทั้งหลังเลยไหม
ฟาร์มประโยชน์อะไรมั้ง
ตังเหรอ
อบไก่
ไม่ใช่เอาไว้ให้มึงกินไงเคี้ยวเอื้องไง
ทันทัน
ฟางนี่เอาไว้ให้มึงกิน
ถ้าตีขอบมันอ่ะถ้าไม่เอาดินเหนียวโปะให้แน่นๆอ่ะมันไม่อบ
นี่เป็นไง
ไม่อบ
นี่เป็นไงทัศนคติ
ไม่อบ
เป็นไง
ทำกินมาเยอะแล้วลองดูเด็กๆมันมั้ง
งานนี้เลยปล่อยว่าอย่าให้ถึงมือเรา
ให้ถึงมือเราให้เด็กๆมันมั่ง
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ตะกี้ใบข่อยนี่มามะม่วงแล้ว
พี่แอดอย่าให้เสียหน้านะพี่แอด
ที่ไม่ยุ่งไม่เข้าไปวุ่นวายเขาเพราะอยากให้น้องๆมันทำกัน
โอ้มั่งเออมันจะได้มีประสบการณ์
รถรถทำไมยกนะมึงยกไอ้ขอดมาเทิร์น
ฝันบ้งบ้งลงกระทะทอดจบ
โดยคอยไป
แล้วแววแววว่าถ้าไอ้ไก่ตัวนี้ไม่สุกจะเอาเครื่องบนของบ้านมาเผาทั้งหลังรวมข้างบนนะ
วันนี้มันพุธเฮียแอดบอกว่าสุกร์ร้อยสองวันแล้วสุกแล้วกินได้
แล้ววันนี้วันพุธเป็นพุธธรรมดานะพุธราหูจริงๆนะวันนี้
โอ้ พี่แอด มีแต่คนสบประมาทพี่ทั้งนั้นเลยอะ
วันนี้วันนี้วันนี้รู้ไหมเนี่ย
เนี่ยไอ้ก้อนเนี่ยใส่หมดเลยใส่หมดเลยเนี่ยแล้วก็ทิ้งไปเลยที่พิธี
วันนี้ราหูอมจันทร์แล้วเป็นวันพุธ แล้วเป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันพระเป็นวันหยุด
อ๋อ รถ
เออ
วันนี้เฮียต้องบอกเป็นรถพุธพุธราหู
วันนี้เป็นวันพุธเป็นวิสาขบูชาเป็นวันพุธใหญ่ราหูใหญ่
พุธละพุธราหู แล้ว
เออ
แล้ววันนี้นะคนชั่วออกบ้านคนที่เล่นไสยศาสตร์วันนี้น่าจะดี
วันดกหูที่ผาย
เออ
คนที่ทำลามกจกกระเปดทำทุกอย่างเพราะไอ้พวกชั่วๆวันนี้จะดีเขาเรียกกำลังมันจะดีอันนี้เรื่องจริง
อ่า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 
แต่คนดีๆคนดีๆคนพุทธคนทุกอย่างวันนี้ก็ไม่ออกบ้านเพราะราศีมันจะอ่อน
เออ
อันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ผมคนพุทธ
จริงอันนี้เรื่องจริง
พุธราหูอะไรวะ
เขาบอกคนที่เกเรคนชอบเล่นไสยศาสตร์คนเล่นมนต์ดำคนเล่นชั่วชั่วชั่วร้านชั่ววันนี้จะดีหลังดี
เออ เออ
เขาบอกว่า
เออ
คนดีเกินไปเรากลับบ้านเถอะ
ราหูซ้อนราหูวันเนี้ย
ใช่
ราหูซ้อนราหู
แต่ถ้าคนดีๆ
อะไรทาง
สวดมนต์ตือพุทธวันนี้ห้ามออกจากบ้านเลย
อะไร
เออ
มีเคราะห์
เออ
วันนี้วันพุธครับพระอ๋อ
เออ
อ้าว
เอ๊ะ
อ้าว
เอ๊ะจะมีเรื่องทำไม อย่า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 
นี่พ่อนี่พ่อ
มามาโดยเฉพาะมาโดยเฉพาะ
อ่ะ
นี่นี่พ่อนี่
อันนี้นะครับ
โตแจ็ค
ลูก
เฮียทงเฮียทงแขนไหม
โอ้แจ็คเมื่อกี้ไปไหน
ไอแอดไปแล้วอ่ะ
จะเผากูไง
ไอ้ไอ้เจ้ามือเลย
ไอแอดไปแล้วอ่ะ
วันนี้วันพุธวันพุธแรงมาก
พี่แอดว่าไงเนี่ย
รถละหู
จริงๆวันนี้วัน
หาพี่แอดพี่แอดว่าไง
วันนี้วันพุธและวันพระ
ว่าไงว่าไง
แล้ววันนี้ราหูอมจันทร์ด้วยวันนี้วันนี้แรงมาก
คนดีมากไงก็มากินเหล้ากันทุกวันเนี่ยเฮ้ยมากินเหล้าทั้งวันเนี่ย
วันนี้แรงมากวันนี้แรงมาก แต่ไม่ต้องกลัวไอ้พวกชั่วๆพวกมีความชั่วพวกเลวๆพวกนี้นะไอ้พวกวันนี้จะไม่เป็นไรแข็งโก๊ก
ใส่หมดเลยตรงนู้นก็ได้ตรงนู้น
แข็งโก๊กแข็งโก๊กอันนี้เรื่องจริงวันนี้พวกแต่ถ้าพวกธรรมะธรรมโมพวกธรรมะวันนี้จะอ่อนเพราะเราวันนี้แข็งมาก
ไม่ต้องมาอย่างนี้
วันนี้คุณถึงกล้าออกท่องเที่ยวไง
อ่า
เพราะทำไมรู้ไหมเพราะว่า
นะมีพระพุทธเจ้าออกท่องเที่ยวด้วย
ไม่ใช่แล้ววันนี้พวกเราพวกเหี้ยๆมันออกเลยวันนี้แข็งโป๊ก
อ่า
เลิกก็ไปสวดมนต์นอน
โอเค
อ่าถ้าปี๊บดำเงี้ย
แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดก
ถ้าปี๊บดำเงี้ยมีเปอร์เซ็นต์
เออ
ดีแล้วกูว่าแล้วมีมีมีเหี่ยวมีเหี่ยวมีเหี่ยวแล้ว
อ่ะมาดูรอบสอง
เดี๋ยวไปเคาะเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ที่ไม่ไหม้มันจะร่วง
มียกมือไหว้ด้วย
โอ้แต่ปีนปี๊บมันไม่เอาอะไรกู้เลยนะมันก็ผิวเว้ย มันต้องกู้ให้แน่นเลย
อ่ะ มาดูกัน
อ่ะมาดูรอบสองครับ
เมื่อกี้เป็นรอบเมื่อกี้เป็นรอบรอบแรกรอบรอบอ่าอะไร
ทดลองทดลอง
นะรอบรองอันนี้เป็นรอบชิง
รอบชิงแค่รอบชิง
อ่ะ เหมือนกับแมนยูกับอะไรนะ
ครับแต่เหมือนแมนยูแพ้เบียร์ลินคืนนี้ครับ
จะบ้าไงเบียร์ริวชนะไอ้ไม่ใช่แมนยูชนะ
ครบสามที
เดี๋ยวก็รู้เรื่องครับ เมื่อกี้รอบรองนะครับอันนี้เป็นรอบชิง อันนี้เป็นรอบชิงนะครับ
นะครับ
รอบชิงนะครับแพ้บียาลีนไปแล้วครับ
สวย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 
อ่าสุกครับสุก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 
สวยงามครับสวยงามครับ
แต่เปื้อนเปิดแค่นั้นพี่
โอ้โห จริงๆเอาปี๊บมาคุมหัวได้ไหมแมนยู
อ่ะถือว่าสุกนะครับ
สุกสุก
ถือว่าสุกนะครับ
สุกแต่ต้องล้างน้ำก่อนนั่นกินไม่ได้
ดำขนาดนั้นเชียวเหรอ
ดำดำ
เฮ้ยไม่ต้อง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 อย่าใช้มือจับครับมันร้อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะว่าทำไมต้องล้างก่อน เดี๋ยวเธอเออทำไมต้องล้างก่อนอ่ะดู
โอ้
ยัดเลือด
ใช้ได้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 
กินได้
ใช้ได้
ข้างบนนั่นสวยแต่ข้างล่าง
ถ้ามันไม่ฝังไปในดินมันก็จะสวยอยู่หรอก
จริงๆนะผ่าครึ่งซะก่อนแล้วย่างบนตะแกรงเตาถ่านนะปรุงเครื่องดีนะ
มีใครก่อไฟได้ไหมครับ
ไม่กินเหมือนกินเหมือนไก่ย่างตะลอย
ได้เอาน้ำราดกินแล้วนะ
ว่าอร่อยกว่าเยอะ
กินได้กินได้
กินได้สุก
กินได้ครับ ถือว่าโอเคสุกครับ
ตอนอยู่อเมริกา วิธีต้ม
จากน้องสาม
ให้มันล้างง่ายไหมเอาแป้ง
วงดนตรีหาเงินมามั่นวันตา
ต้มไปเลย พอต้ม
กับ
ควันเต็มนะเอาน้ำ
ดังที่ย้อนกลับมา
เออก่อนที่มึงจะต้มมึงเอาแป้งใส่น้ำผสม
ยาเขาเลย
แล้วก็ปล่อยไป
เอาไม่ได้แล้ว
ไอ้น้ำตรงนี้เลย ยังไงก็ล้างออก
แต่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 
แล้วตอนอยู่
อ่าแตกไหมครับ
แต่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 
เป็นดำๆแล้วจะโดน
ไปเผา